อ๋อ มื้อนี้ สวัสดีครับ มาลงปลากินเที่ยงครับมื้อนี้ วิถีชีวิต อีสานบ้านๆ
ลง
จะได้บ่มื้อนี้ จะได้กินเที่ยงย้อนบ่ นั่น
มีก็ไปหานี่เรา
ฟังไผฟังมันอ่ะเนาะ
ถามมาฟังพี่เดี๋ยวพี่
อืม
ว่าเลยได้ดิว่าแบบนี้เฮีย พอมันแก่ลงไปเดี๋ยวมันบ่อนหายนี่
เอาลงมาหันบ่ เอาลงมาหันแล้วย่างนี่ใส่มันบ่ครับ
บอกพ่อแห้งแล้ว
โอ้เสียงจักจั่นครับ บ่ฮอด10 โลบ่ให้เอาขึ้นเด้อ
ตัวเดียวป่ะ เอาอย่างนี้อยู่ นอกนั้นเอาลวก
ไหนนะไหนนะ
10 โลเฮ้ย
ผมจี โอ้ยหาอะไรไปแน่เนาะ โอ้ยถึงแห่กับทัดทีนมาเจ้ากันเนาะ
เป็นหยังวะ ปลามันจะอยู่นี่
ว่ามันอะไรเด้อนี่
โอ้เพีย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 นะ
โอ้ย ตาบอกอยู่ว่าดิ
นี่เพราะว่าเขียวอยู่หมู่นี้มันจะ
ใส่เลยจังไดกระถึก นั่นละเออ เออ
มองได้
วิถีชีวิตบ้านๆเลยพี่โอ้ มันสุดยอดนะครับ
ได้แล้วบ่10 โล
หากินปลาแบบสุด
นี่เลยยึดแล้วล่ะกะเยี่ยมเยี่ยมเนี่ย
แหม10 โล
อ๋อธรรมดาเลยลูกไป
ปลาบึก ปลาบึก
หมอปลาแล้วจัง
ปลาดุกบ่
หมอโอ้ยยังอ่ะ
ปลาบึกละมั้ง
โอ้
วางเลย
อ้าว โยนแหลงน้ำมัน
ไอ้พวกด้วยนอนแม่ต่ำบุบับบุบับ เอาตามมาไปเถอะ เนี่ยน่ะจับ
โอ้ยพี่ เออพี่ของแท้
ของแท้
โอ้ยโกมใหม่มันออกครับมัน
เอามาบ่อยหมดเลยนี่
นี่
โอ้ยบ่ว่าเห็นมา ปลาเก่งตัวเดียวยังไม่ได้อยู่เห็น ตัวมันง่ายมันตีต่ำ
จับลิฟต์แห่
โอ้ยอยู่จมแล้ว ลากมาทำพอ
แหทอขีตานี่ห่มซีห่มบนยังว่าได้ปลาอยู่โอ้ย นั่นพี่ของแท้พวดหนีเลยวะ โอ้ยหนีเลยวะ หนีเลยวะโอ้ยพี่ของแท้นี่ เออหนีเลยวะ โอ้หนีไปจอนเลย
เอาแม่ จะกลับมาไหน
เออ อย่ากลับมาเด้บ่
เรือไตก็ได้แบบพอเทียบปลาใหญ่
โกไม่จอนเด้อ เรียบร้อย
ปลาคอใหญ่บ่
เออพี่ของแท้ ไปยังปะตองบ่ ฮะ บาด เอาขึ้นมาก่อนเอาขึ้นมาก่อน โอ้ หลายตัวโอ้ยของแท้
สีกสีกแค่สีก
นี่ในอุ้มอยู่นี่จ่อยๆพี่ดา
ไปเอาอัน ตกใจ มาพญานาคว่ะ
นี่ใจเย็น
ปลาหรือแค่ โอ้ยปลาหรือแค่ปลาหรือแค่
ตกใจปลา
โอ้
กล้าไปเลย
โอ้ โอ้
ยังบอกนี่แล้ว จะปลาอย่าง มันไปอย่างแหง
ปลากระโหกปลากระโหก
ปลาบึกบ้าง ตกใจเลย ไงวะ หอบแหขนาดน้าว
นี่ขาอันนี้ก็แล้วกันละอย่าไปเลย
เดี๋ยวทั้งพี่กะคักเอ้ย
ว้ายว้าย
โอ้ยพูดอ่ะโอ้ยพูดอ่ะพูดอ่ะพูดอ่ะ
เฮ้เฮาบ่ได้แล้วขาดแท้ๆรุ่นนี้ บ่ได้เด้นี่
เหยียบเบื้อง
บ่กล้าเหยียบแรงเลย
โอ้นี่
เอออีกละ โอ้
โอ้ยเป็นยานเลยวะโอ้ย
มันอยู่นี่มาแล้ว พี่ตำแหออกที่ตัวนึง ไงโหดวะ
โอ้ยปั่นเด็กหน่อยมั้งเนี่ยครับ
เอาเลยเอาไว้เทิงครับเอาน้ำใส่เอาไว้เทิงมานะ
ปลาจะปลาอย่าง
ว่าหัน
ปลาเน้นปลาเน้น
ฮะ
บอกไป
ปลากระโหปลากระโห
ปาด
เอามาเดี๋ยวแล้วมาเดี๋ยวแล้วมาดิ
เอาคุมมาเป็นแหเลย โอ้
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
ตุ้มตีนตุ้มตีน
ปานนั้น1,200สิต่ออยู่ โอ้ย
ปลากระโห
เออ โอ้ยังอยู่เนาะก็โหไหม
จับไว้
เอาถุงมาหลด ไปยัง
เอาเดี๋ยวปลาดุก
มันจานปล่อยรถน้อยพวดโยนขามไปเลยก็ได้
ไปบัน
โอ้ขอนใหม่มันขึ้นยากสมบัติเนี้ยขอนใหม่สนุกเจ้าของเลี้ยงขอนใหม่เอาก็นัด โอ้ยกระโหตัวเดียวนี่ก็พอละมั้ง
ตรงมีถัง มาใส่บุญ พี่เอาลงพี่ก่อนนี่
เพียก็ได้เหรอ
เอามาใส่นี่ก่อนนี่
โอ้ โอ้ย ปาดจักกิโลมานี่
โอ้ครับ
บอกผมเหยียบอยู่ เอา แม่ไปเก่งอยู่
หัวนั่นน่ะนั่นน่ะ ทางทั้งน่ะ
โอ้จักโลประมาณนี้ ฮะมันสี่ โอ้ จักโล5 โลได้ป่ะเนี่ย
ได้
โอ้ครับ เอาได้ครับ ก้อยกระโห้โอเค
โอ้ยอ้วนดีขนาดเลยวะ
อุปรุณมันจะน่ากิน
เทียบใช่กับว่าปูนด้วย
อืม
เขินกับบ้าปูน
อืม โอ้คักคัก โอ้
โอ้ยเห็นกินเลย
จิ้มจุ่ม
ยังซิดกันเนาะไม่ทราบ
โอ้
บ่ได้บ่ได้ยังซิดกันเนาะ
ขึ้นยกขึ้น
มันจะไปลงเฮียกันได้
เลย
นั่นนั่นนั่นนี่
สี่ก็ปล่อย2 ปียังทำหนึ่งทำหนึ่งที่จออยู่สาย
อืมครับ
ทอดหาบ่ได้
หาคนแล้วในรุ่นหาคนแล้วเนี่ย เออ
มันเนาะวันปันนี้เลยทีเดียว
ฮะ ว่า หมอนัดสัญญาณเนี่ยเนาะ
มันมาทางนี้มันมาทางนี้
ไล่ของแฮเรียบร้อย ที่กินอยู่อ่ะ
นี่ไปในหุ่นไม่ทิ้งหากันเลย
โอ้ ของแท้ของแท้
ที่เสียอ่างใช้ต้นย่างไหมป้าป๋า
ฮะ ใช้ต้นย่างมันเนาะ
บึกบ่หรือวาย ฮะ บึกวายบ่ ฮะ
นี่
เอาขึ้นมาก่อนเอาขึ้นมาก่อน
ปลา ฮะจกเหงือกมันวะ
ปาดบ้ากันมา
ปลา
จับมองสิปลาอีก
ปลา บึกหัวมุนมุน
6 โล นะปลา หอยหม6 โล เย็ดกับว่า7-8 โลแล้ว
โอ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะปลาตอง มันน้อย พุ่นน่ะโอ้ยขึ้นขึ้นโอ้ยปลาน้อย
โอ้ย
<laughs>
ปลาน้อย
เออ มาเด้อครับกินข้าวเที่ยงน้ำกัน อ๋อก้อยปลากระโหก ไข่มดแดง เอาเลือกเอาไข่เต็มอันเนี้ยเบิ่งส่ง เดี๋ยวไปโอ้ย
โอ้ไข่บักลายนึง
เดี๋ยวไปแกงเสร็จหวานเหมือนแดงน้ำ พอดีเลย โอ้ยเอาไข่บัดนี้
เอาพอกันมาขันกัน
โอ้โหเสียงวะ
โอ้โห เดี๋ยวขันก่อน ขันไปเรื่อยๆ
ทีนี้
เอาอีกกัน โอ้ เต็มเลย
เอา
อีกอีก
นี่ใครอยู่ปะ
โอ้มีอยู่ครับ
มันมาแรงมาแย่ใครไปแกงใส่หมดแดง
เอานัดมาจับนัด บ่ค่อยที่กันให้เอา
โอ้ไข่อย่างเงี้ยเลยวะ อ๋อ
ล้างมือเลย
เด็ดถิ่มใส่เบิดใบรถพักกันนั่นหรอก โอ้ยหน่อยครับ โอ้บ่หน่อยเด้อ หน่อยแต่เต็มบุญห้างบุญครับ โอ้สำดึง เอา
นัด มา เอานี่นี่ โอ้ผีละต้องรุ่นพี่ น้ำนวลบ่ นั่น
มาเข้าเที่ยงครับ
เอาผักกระโดด
โอ้คำยังไงพ่อใหญ่
ทำไงเว้ย ทำไงแขนเขา
อ๋อ
อีก
ครับครับ
สุดยอดมันเนี่ย
ก้อยปลากระโหครับ